สวัสดีค่ะ มีประโยชน์ของผลไม้มานำเสนอ กระท้อนประโยชน์และโทษผลไม้พื้นบ้าน กระท้อนผลไม้ท้องถิ่นที่หลายคนคุ้นเคยในรูปแบบของของหวานรสแซ่บหรือผลไม้สดรสฝาดอมหวาน ไม่เพียงแต่อร่อยและหาทานได้ง่ายในฤดูร้อน แต่กระท้อนยังมีสารอาหารและสรรพคุณทางยาที่หลายคนอาจไม่รู้ อย่างไรก็ตามการบริโภคกระท้อนก็มีข้อควรระวังที่ไม่ควรมองข้ามเช่นกัน ประโยชน์ของกระท้อนมีดีมากกว่าความอร่อย ช่วยในระบบขับถ่าย กระท้อนมีไฟเบอร์สูง ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้แก้อาการท้องผูกได้ดี มีสารต้านอนุมูลอิสระ กระท้อนอุดมไปด้วยสารแทนนิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัยและลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง บำรุงผิวพรรณ วิตามินในกระท้อน โดยเฉพาะวิตามินซี ช่วยส่งเสริมการสร้างคอลลาเจนให้ผิวกระจ่างใส ลดความดันโลหิต โพแทสเซียมในกระท้อนช่วยควบคุมระดับความดันโลหิตให้สมดุล ลดคอเลสเตอรอล สารอาหารบางชนิดในกระท้อนช่วยลดระดับไขมันไม่ดีในร่างกาย โทษของกระท้อนหากกินมากไปก็อันตราย เสี่ยงท้องอืดหรือท้องผูกหากกินมากเกิน แม้กระท้อนจะมีไฟเบอร์สูง แต่หากรับประทานเกินความจำเป็นอาจทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนัก ระดับน้ำตาลสูงในเมนูแปรรูป กระท้อนที่ผ่านการแปรรูปเช่นกระท้อนทรงเครื่องมักมีการเติมน้ำตาลสูง ซึ่งไม่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน ควรล้างให้สะอาดก่อนรับประทาน ผลไม้ที่มีเปลือกหนาอาจมีสารเคมีตกค้าง จึงควรล้างให้สะอาดก่อนนำมาทาน บางคนอาจแพ้สารในกระท้อน เช่นอาการคันปาก หรือระคายคอหลังรับประทานอาจเกิดจากสารแทนนินหรือกรดธรรมชาติในผลไม้ หากคุณกำลังมองหาผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง กระท้อนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี แต่ก็ควรบริโภคอย่างพอดีเพื่อให้ได้ประโยชน์โดยไม่เกิดผลเสียต่อร่างกาย ใครชอบทานกระท้อนบ้างคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ